สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยกันในเรื่องของการใช้น้ำตาเทียมในคนที่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะสำหรับคนที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยมักจะเจอปัญหาเรื่องตาแห้งระหว่างวันนะคะ ยิ่งเราใส่เป็นระยะเวลานานเนี่ยยิ่งจะรู้สึกว่าระคายเคืองตา เพราะฉะนั้นหนึ่งในตัวช่วยนะคะก็คือน้ำตาเทียมที่จะช่วยลดอาการตาแห้ง และน้ำตาเทียมสำหรับคนที่ใส่คอนแทคเลนส์อยู่ จะเลือกแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันเลยค่ะ สำหรับการเลือกน้ำตาเทียมนะคะ ในคนที่ใส่คอนแทคเลนส์เราก็จะแนะนำ choice แรกเลยนะคะ ที่เหมาะสมที่สุดก็คือการใช้น้ำตาเทียมแบบหลอดที่ไม่มีสารกันเสียผสมอยู่ในน้ำตาเทียมนั่นเองนะคะ แบบหลอดก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ จะเป็นยี่ห้อของ cellufresh นะคะ อันนี้สำหรับคนที่ตาแห้งปานกลางนะคะ แล้วก็ถ้าแห้งมากขึ้น แนะนำให้ใช้เป็นตัว vislube นะคะ มันจะมีความหนืดของตัวน้ำตาเทียมที่มากกว่านะคะ ก็จะทำให้ตัวน้ำตาเทียมคงอยู่ที่ดวงตาได้นานกว่านั่นเองค่ะ และสำหรับคนที่แบบตาไม่ได้แห้งมากนะคะ ก็จะมี ยี่ห้อที่นิยมใช้อีกยี่ห้อก็คือตัว alcon tear natural free นะคะ ก็จะเป็นแบบหลอดไม่มีสารกันเสียเหมือนกัน แต่จะมีอีกประเภทนะคะที่เป็นแบบหลอดไม่มีสารกันเสียนะคะ แต่ว่าทางผู้ผลิตเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้ ในขณะที่ใส่คอนแทคเลนส์อยู่นะคะ เนื่องจากว่า มันจะมีส่วนผสมของน้ำมันเป็นส่วนประกอบอยู่ด้วยนะคะ ตัวน้ำตาเทียมมันจะไม่ได้ใสเหมือนน้ำตาเทียมปกติทั่วไป ตัวนี้มันจะเป็นแบบสีขาวขุ่นนะ เป็นของยี่ห้อ endura นะคะ จะเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้ อันนี้ ถ้าใครใช้นะคะ เขาไม่แนะนำให้ใช้ ในขณะที่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ แนะนำให้ใช้ตอนเช้าตื่นนอนขึ้นมานะ ก็หยอดได้เลยนะคะ หลังจากนั้นอย่างน้อย 30 นาทีถึงใส่คอนแทคเลนส์ได้นะคะ แล้วเย็นก็คือหลังจากถอดคอนแทคเลนส์แล้ว ค่อยหยอดน้ำตาเทียมตัวนี้นะคะ และแบบที่2นะคะ นั่นก็คือ น้ำตาเทียมแบบขวดนั่นเอง แบบขวดปกติมันก็จะมีสารกันเสียผสมอยู่นะคะ เนื่องจากว่ามันใช้ได้ยาวนานถึง 1 เดือนนะคะ หลังจากเปิดใช้แล้วมันก็จะมีสารกันเสียผสมอยู่เพื่อป้องกันเชื้อไม่ให้เจริญอยู่ในยาหยอดตานะคะ เพราะว่าถ้ามีเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้ออะไรต่างๆเนี่ย เวลาหยอดตาไปก็จะเป็นอันตรายต่อดวงตาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจึงใส่สารกันเสียลงไปด้วย ตัวยาหยอดตาที่ แนะนำให้ใช้นะคะ ก็คือเราเลือกสารกันเสียที่มันไม่ค่อยเป็นอันตรายต่อผิวกระจกตา นั่นก็คือพวกโพลีควอต หรือว่าชื่อโพลีควอเทอร์เนียม จะอยู่ในพวก alcon tear Natural นะคะ แล้วก็อีกตัวนะคะ สารกันเสียตัวนี้เมื่อโดนแสงแดดเนี่ยค่ะ มันจะสลายให้เป็นน้ำกับเกลือนะคะ ก็จะค่อนข้างปลอดภัยต่อกระจกตา นั่นก็คือชื่อ Stabilize Oxychloro Complex หรือ SOC หรือชื่อการค้าคือ Pure Light นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะพบในพวก cellufresh นะ ที่มีสารกันเสียพวกนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ อันเนี้ย สารกันเสียจะสลายเป็นน้ำแล้วก็เป็นออกซิเจนนะคะ เมื่อเราหยดออกมาใช้ ชื่อสารกันเสียก็คือตัว โซเดียมเปอร์บอเรตนะคะ หรือว่า เจนอควาจะพบอยู่ในน้ำตาเทียมยี่ห้อแนปเทีย เจนเชียลเจล เป็นต้นค่ะ อันนี้ก็เป็นหลักในการเลือกใช้นะคะ ก็คือเลือก น้ำตาเทียมที่มีสารกันเสียที่ไม่ค่อยระคายเคืองต่อดวงตา แต่ว่าถ้ามันจำยากนะคะ เราจำตัวที่เป็นอันตรายต่อผิวกระจกตาตัวเดียวก็ได้เนาะ ก็คือสารกันเสียที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ควรเลือกใช้ถ้าหากเราใช้ ขณะที่ใส่คอนแทคเลนส์ ก็คือตัวเบนซาลโคเนียมคลอไรด์ เนื่องจากเบนซาลโคเนียมคลอไรด์เนี่ยมันมีผลเสียต่อเซลล์กระจกตานะคะ มันอาจจะไปทำลายเซลล์เยื่อบุกระจกตาได้ ทำให้เกิดอาการตาแสบตาแดงนะคะ แล้วก็รู้สึกเหมือนมีอะไรในดวงตาเนาะ ทำให้ตามันระคายเคืองเมื่อใช้ ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงควรหลีกเลี่ยงเนื่องจากเบนซาลโคเนียมคลอไรด์เนี่ย ถ้าเราใส่คอนแทคเลนส์ตัวสารกันเสีย มันสามารถดูดซับ เข้าไปอยู่ในตัวเนื้อคอนแทคเลนส์นะคะ และทำให้มันสัมผัสกับดวงตาของเรา นานยิ่งขึ้นไปอีกเนาะ เพราะฉะนั้นจึงเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายต่อกระจกตา จึงไม่นิยมใช้นะคะ ในคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ จริงๆถ้าจะใช้นะ ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ต้องถอดคอนแทคเลนส์ออกก่อนนะคะ แล้วค่อยหยดยาหยอดตา แล้วหลังจากนั้นน่ะ 15 นาทีเราถึงจะใส่คอนแทคเลนส์กลับไปได้นะคะ สำหรับการใช้น้ำตาเทียมในคนที่ใส่คอนแทคเลนส์อยู่นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมาตอบให้นะ ฝากติดตามคลิปด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดถูกใจนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ